ครับคลิปนี้เดี๋ยวบรรเทิงจะพามาร้อยซี่ลวดดุมใหม่ครับผม อันนี้จะเป็นเทคนิคของบรรเทิงนะครับเด้อจำง่ายๆครับผม จะมีซี่ลวดคอสั้นกับคอยาวครับผม จำง่ายๆครับ อันนี้คือคอสั้น อันนี้คือคอยาว ไอ้รุ่นนี้เขาจะมี แหวนรองให้ด้วยครับผม อันนี้คอสั้นนะครับเด้อเวลาร้อยก็ ข้างล่างครับผม เว้นรูไว้ก่อนนะครับร้อยลงไปก่อนครับ ข้างล่างจะเป็นคอยาวนะครับ ร้อยไปหมดเลยครับ ข้างล่างคอยาว แล้วมาดูวิธีร้อยข้างบนครับ ข้างบนนี่เป็นคอสั้น เดี๋ยวได้พี่น้อง ร้อยข้างบนครับ คอสั้นจะอยู่ฝั่งขวามือของ คอยาวเส้นข้างล่างนะครับเดี๋ยวมันจะอยู่ฝั่งขวามือตลอดครับ อันนี้คือร้อยดุมใหม่ครับ ร้อยเว้นรูไปเลยครับ แล้วกลับฝั่งครับผม ยกขึ้นกลับฝั่งได้เลยครับ เหมือนเดิมครับผม คอยาวอยู่ข้างล่างครับ ที่เหลือก็ร้อยไปเลยครับ บางทีดุมใหม่ก็รูก็จะฝืดหน่อยนะครับ หมุนเอาครับ คอสั้นก็ที่เหลือเลยครับข้างบน นี่พี่น้องร้อยลงไปเลยครับ มีหลุดอีก ข้างล่างนะ แต่รุ่นนี้ก็ดีนะครับ มีแหวนให้ด้วยครับ ยกครับ เรียบร้อยครับผม วิธีร้อยซี่ลวด ดุมใหม่ครับ นี่จะเป็นดุมหลังครับผม เรียบร้อยครับผม